ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedom IT อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา Review ในส่วนของ USB Card Reader ตัวนี้นะครับซึ่งผมไปได้มาในราคา 259 บาทนะครับมันจะใช้งานแล้วก็ความเร็วเนี่ยมันจะวิ่งเต็ม speed ตามที่เขาโฆษณามาไหมนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับก็ไอเจ้าตัว USB Card Reader ตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นยี่ห้อของ UGREEN นะฮะหัวมันกลับไหมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นยี่ห้อ UGREEN นะครับยี่ห้อนี้ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาใช้งานแล้วมันประทับใจนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ซื้อของยี่ห้อนี้มานะครับความเร็วอะไรหรือว่าความเสถียรอะไรจะใช้ได้หมดเลยนะครับจะไม่มีติดหลุดหรือว่าความเร็ววิ่งไม่เต็มนะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าความเร็วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่5 กิกะบิต per second เลยนะครับอันนี้ความเร็วสูงสุดนะมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับอันนี้กล่องก็จะมีขนาดเล็กประมาณนี้นะครับมาดูข้างในนะฮะข้างในนะครับอันนี้ผมแกะใช้มาแล้ว <laughs> แกะใช้มาสัก2 เดือนแล้วมั้งครับเพิ่งได้มีโอกาสมา Review เนาะแต่ว่าก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์หลังจากที่ใช้มาใช้งานจริงอย่างหนักเลยนะฮะก็ข้างในนะครับก็จะมีนี่นะฮะแผ่นคู่มือตามปกติที่เขาแถมมาให้แล้วก็ไอ้เจ้ากระดาษอ๋อกระดาษขอบคุณที่ใช้บริการอะไรไม่รู้อ่ะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะฮะก็ในกล่องที่แนบมาก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ข้างในก็จะมีแผงแล้วก็ตัว card reader ตัวนี้เนาะ card reader นะฮะอันนี้ผมแกะใช้มาบ้างแล้วนะครับสภาพมันก็เย็นๆนิดนึง ด้านในเนาะด้านใน card reader นะครับเขาจะมีสายตรงนี้มาให้นี่เห็นไหมมีหัวแล้วก็เอาไว้เสียบกับคลิปตรงนี้ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับตัว card reader ตัวนี้นะครับหัวเขาจะมีอยู่2ฝั่งนะครับก็จะมีหัว USB Type A นะครับ 3.1 แล้วก็เป็น USB Type C เนาะเดี๋ยวดูสเปคก่อนเขาบอกว่าฝั่งนี้ Type C USB Type C ฝั่งนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น USB Type C USB 3.1 Gen 1 นะฮะอันเนี้ยอัพสูงสุดได้5 Gigabit per second นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น USB Type A นะครับ 3.0 เนาะอันเนี้ยความเร็วสูงสุดก็5 Megabit per second เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเขารองรับ Micro SD card เพื่อนๆจะเห็น Micro SD card ที่เป็นช่องเล็กๆ เห็นไหมฮะ มันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้นะ ช่องเล็กๆตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ช่อง SD card ตรงนี้ 1 ช่อง 2 ช่องนะ สามารถใส่ได้ทั้ง 2 เลย เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ก็ไฟล์ใส่ใน SD card ของผมนะครับ แล้วก็ลองดึงไฟล์จาก SD card ลงเครื่องนะครับว่าความเร็วมันจะเท่าไหร่เนาะ อันเนี้ยเมมตัวเนี้ยของผมเป็นคลาส10เนาะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อันเนี้ยเมมของผมจะเป็นคลาส10นะครับ วิ่งอยู่ที่ 80 เมกะบิต per second เนาะอันนี้วิ่งอยู่ที่เป็น 80 เมกนะฮะ เดี๋ยวจะลองก็ไฟล์ใส่ให้เพื่อนๆดูเนาะ ตามมาชมเลยดีกว่านะครับ มาเสียบเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองฝั่ง USB Type C ก่อนนะครับ ตอนนี้ในเมมของผมเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลนะ เดี๋ยวผมจะลองก๊อปไฟล์วิดีโอแล้วกันเอาไฟล์วิดีโอง่ายๆเลยนะครับก๊อปใส่ในเมมของผมนะครับ ซึ่งเมมตัวนี้ความเร็วมันอยู่ที่ 80 นะ เรามาดูความเร็วว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นการก๊อปไฟล์ใส่นะครับ ความเร็วมันก็จะวิ่งอยู่ที่ 30 กว่าเมกะบิตนะฮะ30 กว่า 35 36 ประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเร็วตอนที่เราก๊อปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไอตัว นี้ด้วยนะ ตัว SD card ของเพื่อนๆด้วยนะครับว่า SD card ของเพื่อนๆเนี่ยมีความเร็วในการอ่านเขียนเท่าไหร่นะ ของผมเนี่ยมันความเร็วในการอ่านเขียนมันน้อยนะครับ อันนี้นะต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าการ์ดที่มีราคาแพงๆ มีอัตราการอ่านการเขียนที่สูงๆครับ มันก็จะความเร็วมันก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะสำหรับการก๊อปไฟล์วิดีโอขนาด Full HD 60 frame per sec เนี่ยเข้าในเมมโดยผ่านตัว card reader ตัวนี้นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเมกได้ 30 35 36 37 อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูความเร็วในการก๊อปข้อมูลลงเครื่องกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมจะ cut มาเลยนะ อันนี้อยู่ในเมมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ cut ลงมาวางบนเครื่องวางบนหน้าจอของผมเลย ความเร็วในการก๊อปวางนะครับในเมมของผมเนี่ยความเร็วเขาบอกว่าความเร็วในเมมผมนะ อันนี้พูดถึงในเมมผมนะไอตัว SanDisk ตัวเนี้ยความเร็วเขาจะอยู่ที่ 80 เมกนะครับอันนี้สังเกตดูวิ่งเต็มเลยนะฮะจากการดาวน์โหลดไฟล์จากในเมมลงในเครื่องนะครับอันนี้ถือว่าใช้งานได้เต็ม speed เลยนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราไปซื้อ card reader ที่มันยี่ห้ออื่น หรือว่ายี่ห้อของจีนของอะไรพวกนี้ที่มันมาตรฐานหรือว่าอะไรไม่พวกนี้ไม่ค่อยดีนะ มันเวลาเราก๊อปไฟล์จากเมมลงเครื่องเนี่ยมันจะวิ่งประมาณ 20-30 เมกแค่นั้นแหละครับ มันจะไม่วิ่งเต็มนะครับ 80-100 เนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะครับ บางอันเนี่ยถึงแม้ว่าเมมจะวิ่งเป็นร้อยนะ แต่ว่าไอตัว card reader วิ่งแค่ 30 20 30แค่นั้นแหละครับ ก็ใช้เวลาก๊อปลงเครื่องเนี่ยนาน แต่ว่าไอ้เจ้าตัว UGREEN ยี่ห้อ UGREEN นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น USB Type C แล้วก็ USB Type A เนี่ยสามารถก๊อปได้เต็ม speed ของเมมเราเลยนะครับ สมมติว่าเราเมมเราวิ่ง 80 ในการก๊อปไฟล์ลงนะครับ ก็มันก็จะวิ่งให้ 80 เลยนะครับ นี่ของผมนี่ดูเลยนะครับ ของผมเนี่ยมันจะวิ่งแค่ 80 เมกะบิต per second เท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่าอัตราการถ่ายโอนข้อมูลก็โอเคนะครับ อันนี้ผมทดลองให้จริงเลย แต่ว่าเวลาเราก๊อปไฟล์เข้าในเมมเนี่ยมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาไฟล์ออกจากเมมเนี่ยมันจะวิ่งเต็มทันทีเลยนะฮะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่อัตราความเร็วของเมมของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับว่าเมมของเพื่อนๆนี่มีอัตราอ่านเขียนในความเร็วเท่าไหร่เนาะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือว่าถ้าผมไม่มีความรู้เนี่ยผมก็จะไปหาข้อมูลมาตอบให้กับเพื่อนๆเนาะจะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ